สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยค่ะ คลิปนี้บิวก็จะพาทุกคนไปรับชมแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ งวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกสี่ กันค่ะ จากอาจารย์น๊อตตี้กันนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าอาจารย์น๊อตตี้จะมีเลขเด็ดอะไรให้เราบ้าง
เนี่ยอยู่ตรงนี้นะงวดนี้นะ ห้าห้าหรือเปล่าห้าห้าแปดหรือเปล่าเห็นไหม เนี่ย แคปไม่หน่อย
ต้องขอขอบคุณแนวทางรัฐบาลจากอาจารย์น๊อตตี้ด้วยนะคะ ถ้าทุกคนไม่อยากพลาดแนวทางเด็ดๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยด้วยนะคะ รับรองว่าทุกคนจะไม่พลาดแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ แม่นๆแบบนี้แน่นอนค่ะ